โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับช่องยศกรเดอะเลโอนะครับ ก็ห่างหายกันไม่นานเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมติดธุระแล้วก็ต้องคอยเคลียร์งานส่งด้วยนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวการ์ด Battle Spirit ภาค Double Drive นะครับซึ่ง ผมเพิ่งซื้อมาตั้งแต่ เมื่อวานเลยนะ เพราะว่าเมื่อ คือผมคือเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อวานเนี้ยผมไป โรบินสันมานะฮะแล้วก็ไปร้านที่ B2S นะฮะ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับว่าร้าน B2S คืออะไรร้าน B2S เนี่ยมันจะเหมือนกับร้านC1 Book นะฮะที่ซึ่งไอ้เจ้าร้านนี้มันจะอยู่ในห้างของโรบินสันนะเป็นร้านขาย หนังสือปากกาแล้วก็ดินสอนะฮะแล้วก็มีการ์ดเกมขายด้วยนะฮะแล้วก็ของเล่นอื่นๆนะฮะ ซึ่ง เมื่อวานนะครับผมได้ไปแข่งทักษะวิชาการมา แล้วทีนี้พอแข่งเสร็จครูเขาก็พาผมไป เที่ยวที่โรบินสันนะฮะแล้วก็ผมไปแวะร้าน B2S ได้สิ่งนี้มานะครับผมก็เลยเอามา ซื้อเอามารีวิวซะเลยนะฮะไหนๆมันก็มีขายแล้วนะครับ โอเค ก็อยู่กับ deck DBD 1-4นะครับเป็นชุดที่ เป็นแบบ Battle Spirit ภาค Double Drive ชุด DBD 1-4นะครับเป็น deck Ultimate ซีเซนาบริมาณแห่งเพลิงโลกันบลัมซันนะครับเป็น Ultimate ที่เก่งแล้วก็โกงมากๆด้วยนะครับ ซึ่งผมเคยรีวิว Battle ซึ่งไอ้ Battle Spirit ภาคDouble Drive เนี่ยผมเคยรีวิวกล่องหนึ่งไปแล้วนะซึ่งเป็นกล่องของนักษัตรปีจอนะครับ กล่องจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะแต่ว่ากล่องนี้จะเป็นกล่องสีแดงนะครับซึ่งกล่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความเก่งกาจมากๆนะฮะ แต่ว่ากล่องนี้ยังไม่ใช่ของพระเอกนะของพระเอกจะเป็นอีก ไอชุด DBD 2-1นะฮะจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะฮะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ นี่ กล่องนี้นะเป็นUltimate นะครับเป็นแต่ว่าเป็น Ultimate สีแดงนะครับเป็นหลักนะครับข้างหลังก็จะบอกว่า ชุดการ์ดพร้อมเล่น 40 ใบนะฮะแล้วก็ชุดการ์ดสับเปลี่ยน 15 ใบ แล้วก็มีการ์ดสุ่มหลังกล่องอีก1ใบนะฮะก็เหมือนกับชุดที่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นภาคเดียวกันนะฮะแต่ว่าเป็นคนละกล่องกันนะครับ โอเคเรามาแกะกันเลยนะครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน อ่ะใช้คัตเตอร์แกะแล้วกัน อ้าว คัตเตอร์หลุดนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมตัดตอนไปที่แกะกล่องเสร็จเลยดีกว่านะครับโอเคตอนนี้เราก็แกะกล่องออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เหมือนกับชุดที่แล้วนะครับมันก็จะให้ สนามการเล่นมาให้ด้วยนะครับ นี่ อ๋อลืมบอกราคานะฮะผมไปซื้ออยู่ร้าน B2S เนี่ยราคากล่องละ150 บาทนะครับถือว่า ไม่ได้แพงมากนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อใน Shopee กับ Lazada ไม่รู้ว่าราคามันจะแพงกว่านี้หรือเปล่านะครับ อ๋อลืมบอกไปนะฮะชุดนี้ ซื้อ1กล่องเล่นได้เลยนะฮะแต่ถ้าซื้อ3กล่องเนี่ยเอามาจัดรวมกันเนี่ยก็จะเก่งเลยนะครับนี่เหมือนเดิมนะครับก็มีโซคอมมาให้นะครับเหมือนชุดที่แล้วนะครับ ไปแกะก่อน มาแกะกันเลย นี่ อ่ะ เรามาเปิดการ์ดอ๋อเรามาเปิดการ์ดสุ่ม หลังกล่องดีกว่าว่าเราจะได้การ์ดอะไรนะเราจะได้การ์ดระดับ Double Excellent หรือว่าการ์ดระดับอะไรอ่ะมาเปิดกันเลย โอ้โห ผมได้ใบนี้นะครับ เป็นการ์ดแบบ Revival นะฮะเทวราชันราศีมังกรผู้ชั่วร้ายสไตล์บอกนะครับ ได้การ์ด12 ราศีนะครับเก็บไว้นะครับเผื่อได้ใช้ มา เรามาดูคีย์หลักของ deck กันเลย ใบหน้ากล่องนะครับ กล้องโฟกัสหน่อยสิ สี่เสนาบดีมารแห่งเพลิงโลกันบลัมซันนะครับเป็นตัวที่เก่งแล้วก็โกงมากๆด้วย ความสามารถของเขาก็คือเงื่อนไขการเชิญ life ต้องถือว่าเป็น3เม็ด นะครับก็คือ life จะ2หรือ1เม็ดก็ได้ขอให้ไม่เกิน3เม็ดถึงจะสามารถเชิญการ์ดใบนี้ลงมาได้แล้วก็เลเวล3-5เนี่ยเมื่อ ultimate ตัวนี้โจมตีจะเตะ soul core จาก ultimate ตัวนี้ออกจากเกมแล้วก็ ยิงสปิริตทั้งหมดของคู่แข่ง จนกระทั่ง start step ของคู่แข่งคู่แข่งจะ ลงสปิริตไม่ได้นะครับ โหทำไมมันโกงแบบเนี้ย <laughs> ลองนึกสภาพดูนะ ถ้าอีกฝ่ายมีสปิริต มีเป็น5 5 6 ตัวนะ จะเรียกได้ว่าล้างบอร์ดของอีกฝ่ายได้เลยนะครับแล้วก็มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือ เลเวล5 Attack Step ของเราหลังจาก effect Soul Drive ของ Ultimate ตัวนี้ทำงาน Soul Drive 1อย่างของ Ultimate นี้ ของเราก็จะทำงานได้ turn ละ1ครั้ง Soul Drive ที่ทำงานซ้ำไม่ต้องใช้ Soul Core มีใบนี้หลายใบใช้รวมกันได้ครั้งเดียวต่อเกมนะครับ เก่งมากๆมันจริงๆมี2ใบนะอันนี้แบบฟอยล์นะครับ ใบนี้เก่งนะครับ ใบไหนที่ผมคิดว่าผมสนใจผมก็จะอ่านนะครับ ถ้าผมไม่อ่านทุกใบผมก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าความสามารถมันยาวนะครับ ผมจะอ่านแค่ชื่อสปิริตนะ อัศวินใหญ่แห่ง พระสุธาโลกันโอดากรานาทอส เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมซูมกล้องแป๊บนึง โอ้มี3ใบนะครับ ให้มา3ใบ เขาอักคีโลกันเคเฟลนะครับ ให้มา3ใบเหมือนเดิม ส่วนมากกล่องนี้จะให้มาอย่างละ3นะครับ อันนี้เป็น Nexus ดาบเทวะแห่งเพลิงประกายแสงนะถ้าเรามี Burst Set อยู่เนี่ย เราจะได้ draw การ์ดเพิ่มอีก1ใบ เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละ1ครั้งเท่านั้น แล้วก็เมื่อเราทำการอัญเชิญ ultimate ของเราถูก เดี๋ยวเมื่อเราทำการอัญเชิญ ultimate ของเราถูกอัญเชิญโดยเอฟเฟกต์ burst จะอัญเชิญโดยไม่สนเงื่อนไขได้ นี่ ใส่มาให้มา3ใบเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ นี่โอ้ใบนี้เก่งนะฮะ ดาบอะไรเนี่ย ดาบเทพดาวโลกไกอาโนโฮโกะนะฮะ เมื่อ ultimate เมื่อเราทำการอัญเชิญ ultimate สามารถอัญเชิญ Brave นี้โดยไม่เสีย จากในมือโดยไม่เสีย cost ได้นะครับ ก็คือสมมติเราอัญเชิญไอตัวบลัมซันไปปั๊บเราก็ลงไอการ์ดไปนี้ไม่เสีย cost ได้เก่งนะฮะ เงื่อนไขการรวมร่าง ultimate cost ต้อง5ขึ้นไปนะฮะแล้วก็ถ้า รวมร่างถ้ารวมร่างกับ ultimate นี้ ultimate ที่ไม่มี XU Trigger Brave นี้ cost จะเป็น0นะฮะแล้วก็รวมร่างเมื่อ ultimate ตัวนี้โจมตีหรือป้องกันคู่แข่งจะสั่งใช้ burst ไม่ได้นะครับ ก็คือห้ามใช้อีกฝ่ายห้ามใช้ burst นะครับ ให้มากี่ใบนี้ ให้มา2ใบนะครับ นี่ใบกันตายนะครับ Burst Wall นะฮะ เมื่อเราเสีย life นะนำ core เอ้ย burst หลังจากเราเสีย life นะครับนำ core 1เม็ดวางที่ life แล้วก็หลังจากนั้นสามารถจ่าย cost เพื่อให้เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ทำงาน เมื่อจบการต่อสู้จะทำให้จบ Attack Step ทันทีเลยนะครับ ใบนี้กันตายได้นะครับ ให้มา3ใบนะครับ นี่ ใบกันตาย Neo Double Draw ธาตุแดงควรมีติดไว้นะครับ draw การ์ด2ใบแล้วก็ทิ้ง ถ้ามี ultimate อยู่จะได้ draw การ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบรวมเป็น3ใบนะแล้วก็แฟดใน turn นี้สปิริตเขาจะบวกไปอีก 1,000 นะครับ ให้มากี่ใบนี้ ให้มา3ใบนะครับ ส่วนมาก ให้มา3เป็นหลักนะครับ นี่ บากอยนะครับ กล้องเห็นหรือเปล่าวะบีทากอนนะครับ นี่ อัศวินความมืด ดัชดราก้อนนะครับ ให้มา3เหมือนเดิมนะครับ ส่วน deck นี้ส่วนมากให้มา3นอกจากมีธาตุแดงแล้วก็มีธาตุเขียวด้วย ultimate ธาตุเขียวนะครับนักบอดชั่วร้ายคริสเครสนะครับ นี่ อันนี้ต้อง Nexus นี้ combo กับไอตัวบลัมซันได้นะครับอาณาเขตแห่งเทพผู้ชั่วร้ายนะฮะสีและ gem ของ Nexus นี้จะถือว่ามี gem สีเขียวเพิ่มอีก1เม็ดก็คือจะกลายเป็น2เม็ดละแล้วก็เลเวล2นะฮะเมื่อเราทำการอัญเชิญ ultimate สามารถเสริมสภาพ Nexus นี้อัญเชิญโดยไม่สนเงื่อนไขได้ combo กับไอตัวบลัมซันนะครับ ให้มา3ใบเลย นี่ Evil Draw นะครับเหมือนกับ Neo Double Draw ที่มันจั่วเหมือนกันนะครับ โอ้จากรับมังกรมาร Evil Feed ให้มา2ใบครับอันนี้จะเป็นบลัมทันอีกตัวหนึ่งแต่อันนี้แบบไม่ฟอยนะอีกแบบฟอยอยู่นี่นะครับนี่ให้มา2ใบนะ นี่ แล้วก็ เอิร์ฟเปลือกเกาะเมทาลิเฟอร์นะครับให้มาใบเดียวเอ้ยใช่ป่าวะ ให้มา2ใบพูดผิดนะฮะ โอเคก็มีประมาณนี้แหละนะครับเราไปดูการ์ด15ใบที่เขาสับเปลี่ยนกันเลยนะครับ หรือว่าการ์ดเปลี่ยนเสริม deck นะนั่นแหละนะครับโอเค เรามาดูการ์ดสับเปลี่ยนของกล่องนี้เลยต้องบอกก่อนว่าใครตามภาคไอ Ultimate ไม่ทัน Ultimate ไม่ทันเนี่ยก็สามารถซื้อกล่องนี้บอกเลยว่ามีคำตอบนะฮะเอาไปเสริม deck ได้นะหรือว่า เอาไว้สะสมก็ได้นะฮะนี่ ใบแรกนะครับสุดยอด สวรรค์อัคคีเฟรมไทเกอร์นะฮะส่วนมากมีแต่การ์ดเสริมมีแต่ ultimate นะครับ ultimate มูรามาสะดราก้อนโอ้ดีเลยผมจะเอาไปเสริม deck มังกรยุทธนะฮะ สุดยอดสวรรค์ อันอะไรเนี่ยอันทาการสปิเนเนลดราก้อนนะครับ สุดยอดสวรรค์วายุโลกัน คูอะไรวะคูวีเดนนะครับ สุดยอดสวรรค์เลก้าบัฟฟ้าแคนนอนนะครับ ส่วนมากมีแต่ติดชื่อว่าสุดยอด นะครับ Ultimate มูเกนดราก้อนนะครับ ไอใบนี้เป็นใบที่ออกมานานมากแล้ว art ใหม่สวยงามเหมือนเดิมนะครับ Ultimate เซรูบิ สัตว์จักรกลรุ่นใหม่บิซ่าไลก้านะครับ อันนี้เป็น art อีกอย่างหนึ่งนะครับ เท่มาก Ultimate คางุยะ Ultimate ไดอัน Ultimate ซันเตมิลิออน Ultimate ลิฟซีรา ราชาอะไรเนี่ย ราชา ซากศพ Ultimate กิสกัชชานะครับ Ultimate Trickster Ultimate Sig Wum Nova นี่ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับการ์ดสับเปลี่ยนนะครับ บอกเลยว่ามีแต่ตัว meta ทั้งนั้นนะครับ นี่ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับ deck Battle Spirit ชุด DBD1-4 นะครับ ก็ถ้าผมพูดผิดตรงไหนผมก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่า <laughs> อาจจะพูดแบบ หลงหลงลืมลืมบ้างนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับผมงานยุ่งนะครับผมต้องคอย เคลียร์งานส่งนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปรีวิวการ์ดอะไรหรือทำคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ